สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 4 กันยายน 2567 นะ ฮานอยเฉพาะกิจก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับฮานอยเฉพาะกิจนี้จะออกเวลา 4 โมงเย็นนะ 4 โมงเย็นของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับเอามาชมกันเลยนะชมกันเลยนะครับจะได้คุยไปด้วยชมไปด้วยเนาะวันที่ 4 กันยายน 2567 7 8 9 นะครับเน้นที่ 7 กับ 8 นะ 0 1 2 3 4 นะครับคู่ของเขานะถ้าเกิดใครคิดว่ามันจะเลยเถิดมาอีกก็บวกเข้าไปนะครับ 70 71 72 73 74 80 81 82 83 84 นะครับ ขอเน้นที่ 7 นะ 7 นะครับอาจารย์จะเน้นแต่เลขคู่เลขคี่ใครชอบเลขคู่ก็จัดไป 2 3 4 อยู่ตรงนี้นะครับ 2 3 4 ตรงนี้นะ ใครชอบก็จัดไปนะครับ ตามนี้เลยครับ 70 07 71 17 72 27 73 37 74 47 นะครับ 7 5 7 นะครับมองเห็นบ่ เห็นอยู่ดอกเนาะ7อยู่ตรงนี้นะครับ7ตรงนี้ ไปกลับด้วยนะครับ ไปกลับด้วยนะครับตามนี้นะครับ ครับ 7นะครับติด7ไว้นะติด7ไว้เลยนะครับ ใครชอบ8กับ9ก็จัดไปนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะตามนี้เลยนะครับ4 โมงตรงถึง4 โมงครึ่งนะครับมันออกนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับรีบๆนะ <laughs> ไม่รู้มาจากไหนมารีบๆอยู่ที่นี่เนาะ <laughs> ค่อยค่อยทยอยทำลงไปนะครับประมาณนี้นะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ บางท่านก็บอกว่าถามนะครับฝากคำตอบด้วยนะว่า ทำไมฮานอยออกช้าจัง ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP อาจารย์จะทำหุ้นที่ทำเขาออกช่วงเช้าก่อนนะทยอยกันมาทยอยกันมานะครับเพราะว่าหุ้นฮานอยจะออกช่วงบ่ายช่วงเย็นก็ ก็จะช้าๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้บางวันก็ติดธุระบางวันก็อินเทอร์เน็ตไม่มานะทำหุ้นเสร็จแล้วอินเทอร์เน็ตมันล่มก็ไม่สามารถที่จะเอาเน็ตลงได้อะไรคลิปลงได้อะไรประมาณนี้นะครับ อุปสรรคหลายอย่างมากๆเลยนะครับทำคลิป YouTube นะครับ ไม่ว่าจะทำคลิปไหนก็แล้วแต่ทำอะไรก็แล้วแต่ก็มีอุปสรรคทั้งนั้นนะครับ ก็สู้ๆกันไปนะครับประมาณนี้นะ อย่าเครียดนะ อย่าเครียด อย่าโมโห อย่าหงุดหงิด ถ้าโมโหหงุดหงิดหรือเครียดเนี่ย ให้หยุดพักนะครับ อย่ามาเล่น อย่ามาอะไรนะครับ มันไปลูกเดียวนะ มันเสียลูกเดียวนะ ประมาณนี้นะครับ ใจเย็นๆนะครับ ถ้าเกิดเราใจไม่ปกติหรืออะไรเงี้ยเราก็ไปทำอย่างอื่นให้ใจเย็นๆให้มันนิ่งก่อนว่างั้นเถอะให้ใจมันนิ่ง ให้สังเกตดูหน้าผากเรานะครับ เนี่ยหน้าผากถ้ามันตึงมันเครียดมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะนั่นแหละอย่าให้มันตึงให้มันเครียดนะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตเรานะครับ ในช่วงที่ว่าเราใจดีที่สุดนะครับประมาณนี้คิดบวกเข้าไว้นะครับ ประมาณนี้นะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ